อยากเพียงจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
เราได้น้อมนำโครงการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one มาในสถานศึกษากลุ่มเด็กและเยาวชน มีการประกาศนโยบายที่เน้นย้ำมีระยะเวลามีผู้รับผิดชอบชัดเจนให้เป็น One Plan to be number one
การพัฒนาศักยภาพสมาชิกอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบด้วยโครงการตำบลสีขาว สถานศึกษาสีขาว ใครติดยายกมือขึ้น
ปัจจุบันมีสมาชิก To be Number One ในระดับอำเภอทั้ง หก ตำบล ครบตามเป้าหมายส่งผลให้การดำเนินงาน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปัจจัยความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทำให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อให้สอดคล้องกับมอตโต้เครือข่ายการพัฒนาอำเภอแม่ใจ รักแม่ใจ สร้างแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนแม่ใจ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครๆจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน
กว่า ห้าปีมาแล้วกับการรวมพลังและการเมืองจิตอาสาเป้าหมายร่วมกันทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดและหวังให้เยาวชนใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าตามพระราชปณิธานของทูลกระหม่อมอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาภรณกรมประธานโครงการ
จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องกา ร To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี to be number one.